พบกับพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ท่านใดกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูได้ที่ชุมชนของ Eager of Know มีของขลังเด็ดๆมากมายให้ท่านได้ดูทุกวันเลยครับ สามารถเข้าไปร่วมประมูล และเช่าหาบูชากันได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์ไปที่ @hmq0599t หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ โดนผีหลอก ผู้ใหญ่แจ้งบ้านตระ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจถูกผีหลอก นอนพักขนำร้างบนชุมชนบ้านตระ เผยประวัติเคยมีผู้หญิงตายทั้งกลม แต่คนละเหตุการณ์กับคนถูกงูรัด ส่วนใหญ่จะถูกหลอกในการถูกผีอำ จากกรณีในส่วนขนำที่เป็นประเด็นอยู่ว่า ตำรวจโดนผีหลอกจากการปฏิบัติหน้าที่ไล่ล่าติดตามตัวเสี่ยแป้งนาโน หรือนายชวลิตทองด้วง นักโทษคดีอุกฉกรรจ์ หลบหนีออกจากโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม นายแจ้งแสงกุล หรือผู้ใหญ่บ้านแจ้ง บ้านตระอายุ 68 ปี อดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 2 บ้านตระ ตำบลปะเลียน อำเภอปะเลียน จังหวัดตรัง ได้ให้ข้อมูลว่า ตนก็ทราบประวัติว่าเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2530 ซึ่งตนเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้มีผู้หญิงซึ่งตั้งครรภ์หรือท้องบุตรอยู่ ไปเสียชีวิตหรือตายทั้งกลมที่ขนำดังกล่าว แต่ตนไม่ยืนยันว่าจะเสียชีวิตด้วยงูรัดหรือไม่ แต่คนที่ถูกงูรัดก็มีจริง ซึ่งเป็นงูตัวใหญ่ที่สุดในขณะนั้น ที่มีคนพบเจอที่ชุมชนบ้านตระ คนที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิง เป็นภรรยาของนายมานิตลองเดช เหตุการณ์นั้นไม่ได้ทำให้ผู้หญิงรายนั้นเสียชีวิต เพราะขณะที่งูรัดตัวอยู่นั้น เขาได้ถือมีดกรีดยางพาราและใช้มีดนั้นกรีดบนลำตัวของงู จนงูเสียชีวิต และทำให้เขารอดชีวิตมาได้ และต่อมาเขาก็ได้เสียชีวิตน่าจะด้วยโรคมะเร็ง ร่างกายซูบผอมในภายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งมีการนำศพไปบำเพ็ญกุศล ที่จังหวัดสตูล โดยขณะนั้นตนก็ได้ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพด้วย ในฐานะเป็นลูกบ้านตน ส่วนการที่คนจะถูกหลอกจริงหรือไม่นั้น ชาวบ้านก็เคยเล่ากันว่าเคยถูกหลอก จนไม่มีใครกล้าไปอยู่ขนำหลังนั้น ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงที่ตำรวจจะโดนหลอก เช่นด้วยความมืด และชุมชนบ้านตระมีประวัติ หากพูดถึงการเสียชีวิตในบ้านตระนั้นมีเยอะ การจะเสียชีวิตด้วยการป่วยไข้นั้นมีน้อยที่สุด แต่จะเสียชีวิตด้วยการถูกยิงเยอะมากกว่า และชุมชนบ้านตระมีสุสานหรือกุโบถึง2แห่ง มีการฝังร่างผู้เสียชีวิตไว้จำนวนมาก เท่าที่ตนเคยประสบพบเจอมากับตัวนั้น การถูกผีหลอกนั้น คือการถูกผีอำ ตนนอนอยู่แต่ถูกผีนั่งทับตัว หายใจก็ไม่ออก พลิกตัวก็ไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ แต่การจะมาถูกหลอกโดยการมาแลบลิ้นปิ้นตานั้นไม่เคยเจอ ตนมองว่าการโดนหลอกนั้น เพราะเราไปนอนเราไม่รู้เรื่องแล้วก็โดนหลอก ซึ่งสาเหตุที่โดนก็คิดว่ามาจากความอ่อนล้าและรู้เท่าไม่ถึงการ ไปนอนที่ไหนก็อยากให้บอกเจ้าที่เจ้าทาง หรือบอกกล่าวเจ้าของที่สักหน่อย ตนก็อยากฝากถึงผู้บังคับบัญชาตำรวจว่า ในการสั่งให้ลูกน้องไปทำงาน ให้ไปบอกทวดเล็ก ตาหมอเหรียญว่าฝากลูกไว้ด้วย ให้ช่วยปกป้องเจ้าหน้าที่ด้วย และตั้งข้าวตอกไว้ที่ศาลทวดเอี่ยที่บริเวณเขาตู่ก่อนขึ้นชุมชนบ้านตระ หลายคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า เสี่ยแป้งนั้นหนีเข้าไปในป่าและตำนานในป่าของเขาบรรทัดจะเป็นเช่นไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ชุมชนโบราณบ้านตระ ดั่งเมืองลับแลกลางหุบเขาบรรทัด บ้านตระหรือบ้านในตระ ชุมชนขนาดเล็กที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาบรรทัด รอยต่อพัทลุง ตรัง สตูล ติดเขตพื้นที่ม.2 ตำบลปะเลือน อำเภอปะเลือน จังหวัดตรัง ได้กลายเป็นที่น่าสนใจของคนทั่วไป เนื่องจากในรอบสัปดาห์ มีกระแสข่าวล้อมจับเสี่ยแป้งครับคุณผู้ชม ซึ่งเป็นนักโทษหลบหนีจากเรือนจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ และได้หนีมากบดานที่บ้านตระ ตามที่สื่อมวลชนแขนงต่างๆ ได้นำเสนอข่าวกันอย่างครึกโครม ทำให้ชื่อบ้านตระเป็นที่น่าสนใจของผู้คน ชุมชนบ้านตระ อำเภอปะเลียน จังหวัดตรัง เป็นพื้นที่โฉนด ชุมชนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาธรรมชาติไม่มีไฟฟ้า ไม่มีประปา ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ชาวบ้านในชุมชนใช้รถจักรยานยนต์ และเดินเท้าเข้าออกหมู่บ้าน รวมทั้งใช้ลำเลียงพืชผลทางการเกษตรออกมาขาย ชาวบ้านที่นี่ประกอบอาชีพทำสวนเกษตรเป็นอาชีพหลัก ปลูกยางพาราผักผลไม้เช่นทุเรียน เงาะ ลางสาด ลำซิง ลางสาดป่า ลองกอง มังคุด สละ สตอ ผักเหลือง ผักกูดเป็นต้นครับ บ้านตระมีลักษณะเป็นที่ราบบนภูเขาสูง และเป็นแอ่งกระทะ ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาบรรทัด ระดับความสูงจากน้ำทะเลประมาณ 300 ฟุต พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำ ลำธาร และเป็นแหล่งน้ำตกที่สวยงามในตำบลเทือกเขาบรรทัด ที่สูงที่สุดในจังหวัดตรัง มีปริมาณน้ำมากตลอดปีคือ น้ำตกโตนเตะและน้ำตกโตนตก มีอากาศเย็นตลอดปีครับคุณผู้ชม บ้านตระเป็นชุมชนเก่าแก่มากกว่า 300 ปี เป็นเขตรอยต่อ 3 จังหวัดระหว่างตรัง พัทลุง สตูล เป็นเส้นทางค้าโบราณในยุคสมัยอยุธยาตอนกลาง เดิมมีชื่อเรียกว่าบ้านสระ และในตระมีผู้ปกครองคนแรกที่ได้รับการแต่งตั้งจากเจ้าเมืองปะเรียน ซึ่งเป็นเมืองขึ้นของเมืองพัทลุงในขณะนั้น คือหมื่นสนอคีรี หรือทวดเล็ก มีหน้าที่ดูแลบ้านตระและบ้านหัวช้าง ทวดเล็กเสียชีวิตและฝังศพที่บ้านตระ มีสุสานกุโบของท่านจนถึงปัจจุบัน ต่อมาพ.ศ. 2435 ในสมัยรัชกาลที่ 5 ทางราชการ มีนโยบายจัดเก็บภาษี ราชูปการหรือภาษี 4 บาท จากผู้ขายที่มีครอบครัวแล้ว นโยบายนี้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านจำนวนมาก เนื่องจากไม่มีการสะสมเงินตรา นอกจากคนที่ค้าขายเท่านั้น จึงทำให้เกิดโจรปล้นทรัพย์สินและขโมยวัวควายมากขึ้นในหลายพื้นที่ นอกจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจแล้ว นโยบายการเมืองการปกครองต้องผูกขาดอำนาจรัฐไว้ที่ส่วนกลางอีกด้วยครับ พ.ศ. 2457 บ้านตระมีผู้ใหญ่บ้านคนแรกคือนายมูสา การนิว ชาวบ้านประมาณ 100 ครัวเรือน นับถือศาสนาอิสลาม การปกครองจึงได้นำหลักการของศาสนามาใช้ในการปกครองด้วย ในช่วงการปกครองนี้มีเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์ก็คือ มีโจรจากพัทลุงเข้ามาปล้นทรัพย์สินของชาวบ้านตระอยู่บ่อยๆ และเกิดโรคไข้น้ำหรือไข้ทรพิษระบาด ทำให้ชาวบ้านตระเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านหลายคนได้อพยพไปตั้งถิ่นฐานชั่วคราวในหลายอำเภอของจังหวัดตรัง พัทลุง และสตูล ต่อมาพ.ศ. 2466 ผู้ใหญ่มูสาการนิวล้มป่วยจากไข้น้ำและได้เสียชีวิต ศพของนายมูสาได้ฝังไว้ที่กุโบในบ้านที่บ้านตระเมื่อนายมูสาเสียชีวิต นายอำเภอทุ่งหว้าได้แต่งตั้งนายระมาน กระบุเป็นผู้ใหญ่บ้านคนต่อมา โดยกำนันตำบลทุ่งหว้าเป็นผู้เสนอชื่อ โรคไข้น้ำยังคงระบาดและโจรชุกชุม ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านจึงลงความเห็นว่า ควรอพยพไปตั้งชุมชนใหม่ที่บ้านลำแคลงอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลปะเลียนจังหวัดตรัง และบ้านควนไม้ดำทางขึ้นน้ำตกโตนเตะ โตนตกเพื่อเข้าสู่บ้านตระอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลปะเลียนจังหวัดตรัง แต่ชาวบ้านจำนวนหนึ่งยังคงยืนยันว่า จะอยู่ที่นี่เหมือนเดิม ในส่วนคนที่จะย้ายนะครับ ได้ไปอยู่ที่บ้านลำแคลงและบ้านควนไม้ดำ ก็ยังคงทำกินในที่ดินบ้านตระตามเดิม ในช่วงพ.ศ. 2508 ถึงพ.ศ. 2513 เจ้าหน้าที่ได้เริ่มเข้ามาสำรวจพื้นที่สร้างเขื่อนขนาดใหญ่ ในพื้นที่บ้านตระบริเวณคลองตระที่ไหลลงสู่แม่น้ำลากงู ทำให้ชาวบ้านบางส่วนก็มีรายได้เพิ่มเติมจากการรับจ้างเช่นแบกท่อเหล็กและเครื่องปั่นไฟขึ้นไปบนบ้านตระ ระยะทางในการแบกเหล็กประมาณ 25 กิโลเมตร จากบ้านผู้ใหญ่หลุมชูอ่อนถึงบริเวณที่จะวัดน้ำชาวบ้านได้รับค่าจ้างแบกเหล็กกิโลกรัมละ 3 บาท ต่อมาพ.ศ. 2514 ได้เกิดความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างรัฐกับประชาชน ประชาชนจำนวนหนึ่งได้เข้าป่าจัดตั้งกองกำลังเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลเรียกว่ากองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทย หลังจากนั้นได้ขยายฐานทัพมาในเขตป่าเทือกเขาบรรทัด และเข้ามาตั้งฐานทัพระดับกองพันในป่าบริเวณบ้านตระ การสำรวจพื้นที่เพื่อสร้างเขื่อนก็ยุติลงในช่วงนี้ หลังจากนั้นพ.ศ. 2516 ถึงพ.ศ. 2518 ราชการได้เข้ามาปราบปรามคอมมิวนิสต์อย่างหนัก ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ต้องอพยพออกจากหมู่บ้าน โดยย้ายไปอยู่ในพื้นที่อำเภอปะเลียน อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง และในพื้นที่อำเภอตะโหมด จังหวัดพัทลุง ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2534 ชาวบ้านได้ร่วมกันพัฒนาเส้นทางจากบริเวณควนเนนมาขึ้นไปบ้านตระ โดยใช้จอบขุด เพื่อให้สามารถนำผลผลิตทางการเกษตรไปขายได้สะดวกขึ้น ในปีเดียวกัน นายชวนหลีกภัยได้เข้ามาดูสภาพพื้นที่บ้านตระ ในขณะนั้นนายชวนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลกรมป่าไม้ซึ่ง นายผ่องเฮงลีเป็นอธิบดีกรม หลังจากนั้น3 เดือนก็มีนโยบายอพยพชาวบ้านตระออกจากพื้นที่ โดยจะจัดที่อยู่ใหม่ให้ในพื้นที่อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล และในพื้นที่อำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง เมื่อชาวบ้านจำนวนหนึ่งได้ไปดูพื้นที่ ก็พบว่าไม่ใช่ที่ดินว่างเปล่า แต่เป็นที่ทำกินของชาวบ้านในพื้นที่ดังกล่าว ชาวบ้านตระส่วนหนึ่งจึงไม่เห็นด้วยกับการอพยพ ช่วงพ.ศ. 2535 ถึง 2537 ราชการยังคงผลักดันให้ชาวบ้านอพยพออกจากพื้นที่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ขึ้นมาสำรวจจำนวนชาวบ้านและจำนวนอาสินเพื่อเตรียมอพยพ โดยจะจ่ายค่าชดเชยอาสินและจัดหาที่อยู่ให้ใหม่ มีการกำหนดค่าชดเชย2กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 ทำกินในพื้นที่อาศัยในพื้นที่จะจ่ายค่าชดเชยไร่ละ 30,000 บาท 2. ทำกินในพื้นที่อาศัยนอกพื้นที่จะจ่ายค่าชดเชยไร่ละ 5,000 บาท เมื่อทางราชการเรียกประชุม ชาวบ้านที่บริเวณน้ำตกโตนเตะก็มีชาวบ้านเข้าร่วมประมาณ 700 คน ชาวบ้านส่วนใหญ่ มีมติอพยพออกจากบ้านตระ รัฐบาลจัดสรรงบประมาณประมาณ 72 ล้านบาทเพื่อจ่ายค่าชดเชยให้ชาวบ้าน แต่ในช่วงนั้นไม่มีงบประมาณ จึงไม่ได้อพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่ พ.ศ. 2545 ชาวบ้านตระจึงจัดตั้งองค์กรขึ้น เพื่อร่วมกันแก้ปัญหาและสร้างความมั่นคงให้ชุมชน ชาวบ้านตระเป็นสมาชิกเครือข่ายองค์กรชุมชนรักเทือกเขาบรรทัด ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นเครือข่ายปฏิรูปที่ดิน เทือกเขาบรรทัดบ้านตระ จนกระทั่งพ.ศ. 2551 พ.ศ. 2553 ชุมชนร่วมกับเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด และเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทย ได้เจรจากับรัฐบาลภายใต้คณะกรรมการอำนวยการแก้ปัญหาเครือข่ายปฏิรูปที่ดินแห่งประเทศไทยครับ พร้อมทั้งเสนอให้รัฐบาลรับรองพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชน จำนวน 75 ครัวเรือน ประมาณ 340 คน มีเนื้อที่ 3,000 ไร่ แจ้งแสงกุลอายุ 68 ปี หรืออดีตผู้ใหญ่แจ้งที่เคยได้รับฉายา ผู้ใหญ่สุลต่าน อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านตระ หมู่บ้านเล็กๆ บนเขาบรรทัด พื้นที่กบดานของเสี่ยแป้ง อดีตหัวหน้าหน่วยล่าสังหาร สังกัดกรมทหารพรานที่ 42 น้ำตกกระช่องเล่าว่า เป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปี 2530 ได้บุกเบิกและได้ตั้งชื่อที่นี่ว่าบ้านตระ แบ่งการปกครองชุมชนเป็น 5 โซน มีหัวหน้าโซนดูแลแต่ละโซน ตอนนี้ก็ยังมีตำแหน่งเป็นประธานชุมชนบ้านตระ ในตอนบุกเบิกตั้งหมู่บ้าน มีการตั้งร้านค้าสหกรณ์ชุมชน ผมจะปกครองแบบกึ่งระบบทหาร กึ่งการปกครองแต่ผมจะวางตัวเป็นพ่อที่ดีของลูกบ้าน แต่กับโจรผู้ร้ายผมจะวางตัวเป็นนักต่อสู้ บ้านตระเป็นหมู่บ้านแห่งตำนานลี้ลับ ขุนโจรภาคใต้ในอดีตตั้งแต่โจรนายดำหัวแพรหรือโจรมหาจันทร์ อยู่ที่บ้านตระมาก่อน บ้านตระเป็นหมู่บ้านปิด เป็นหมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้งจากเจ้าหน้าที่ ถูกสาปเป็นหมู่บ้านอาถรรพ์ โจรหรือคนคิดไม่ดีเข้ามาในหมู่บ้าน จะต้องตายในหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่ที่มาจับเสี่ยแป้งอาจมองข้ามเรื่องนี้ไป ตอนผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ต้องตั้งเครื่องเซ่นไหว้ศาลทวดเล็ก ได้แก่ข้าวเหลืองไก่ ไม่เหยียบดิน ไข่ไก่ นำไปตั้งเซ่นไหว้ แล้วขอพรให้ปกครองบ้านตระอย่างราบรื่น ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข สามัคคี ขอเป็นตัวแทนของทวดเล็กนำบ้านตระไปสู่เป้าหมายที่ดีงาม ผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ดูแลบ้านตระมากกว่า 20 ปี ลูกบ้านไม่ทะเลาะกันเลย เรื่องลี้ลับของบ้านตระ ใครที่มาเยือนบ้านตระ แล้วคิดไม่ดีหรือไม่เชื่อถือ ก็จะอยู่ไม่ได้ แต่หากใครที่คิดดีก็จะดีไปเลย และในการปฏิบัติงานของคนที่เป็นทหารของผม ที่เป็นทหารพรานและผู้ใหญ่บ้าน ก็จะวางเส้นสายในการเข้าไปทำงานตรงนี้ เพราะการรบในป่าไม่เหมือนกับการรบในเมือง และการจับผู้ร้ายในป่าเป็นเสือลำบาก อย่างน้อยก็ต้องต่อสู้ไว้ก่อน หรือเปรียบเปยว่าหากจะสู้กับโจร เราต้องสู้แบบโจร ต้องหาคนในพื้นที่มาเป็นพวกตนเองให้ได้ อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านตระระบุไว้ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และเรื่องราวของผู้คนบนบ้านตระ ถูกขนานนามว่าเสมือนเมืองลับแล แห่งเทือกเขาบรรทัดอันสลับซับซ้อน ทว่าในธรรมชาติที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์วิถีเกษตรแบบอยู่ร่วมกันธรรมชาติอันเรียบง่ายของผู้คนบ้านตระ ยังคงเป็นที่ถูกตาต้องใจกลุ่มนักท่องเที่ยวสายลุย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้สำหรับคลิปต่อๆไป ผมจะมานำเสนอเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ